สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาเก๊าตอนที่เจ็ดพาเพื่อนๆไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์มาเก๊านะครับเนี่ยครับ Museum de Macau เนี่ยแหละครับ วันนั้นไปนักศึกษามาดูงานเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะก็จะเป็นภาพจำลองนะฮะบ้านเมืองมาเก๊าสมัยแรกๆเลยนะครับในพิพิธภัณฑ์นี้ไม่เรียงแบบนี้นะผมเอามาเรียงใหม่ นะครับวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของเขาเป็นยังไง นะครับอันนี้เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แรกเริ่มเดิมทีการทำมาค้าขายวิถีชุมชนนะฮะอ้าวมีสามล้อถีบมาด้วยนะครับ นี่นะฮะถ้าเราอยากรู้เรื่องราวรากเหง้าของประเทศไหนบ้านไหนเมืองไหนก็ต้องเข้าไปดูที่พิพิธภัณฑ์นั่นแหละนะครับก็จะมีงาน ศิลปะวัตถุนะครับมีความเป็นมามีประวัติศาสตร์นะครับของที่นั้นๆแสดงให้เราดูนี่เห็นไหมนะครับ รถม้าเหมือนจินซีฮ่องเต้เลยนะครับเนี่ยสวยงามนะฮะก็มีการจัดแสดงด้วย นะครับนี่ก็เป็นศิลปะวัตถุจากทางยุโรปนะครับ เป็นการแสดงนะฮะที่ รวบรวมนะฮะชิ้นงานนะฮะอันนี้ก็ของใช้สอยนี่อุปกรณ์ทำมาหากินสมัยคนโบราณคนดั้งเดิมของมาเก๊านะ นะครับคนพื้นเมืองเลยนะครับเป็นแบบนี้นะฮะคนพื้นเมืองจริงๆอันนี้เป็นเส้นทางในการเดินเรือนะครับ ไปรอบโลกเลยครับเพื่อนๆเนื่องจากว่า ร่วมมือกับทางโปรตุเกสเพราะเป็นอาณานิคมโปรตุเกสนะครับผมเองก็สงสัยว่าเอ๊ะในเรือที่เขาไปค้าขายนี่มันมีอะไรบ้างปรากฏว่ามีสิ่งของมากมายมีสินค้ามากมายนะครับใส่เข้าไปนี่ใต้ท้องเรือนะเพื่อให้เรือมันหนักนะครับ แล้วก็เอาไปขายเสร็จแล้วก็ขนสินค้าจากเมืองอื่นนะฮะลงมานะครับเอามาขายในบ้านเมืองของตัวเองนะครับอันนี้เป็นเส้นทางการทำมาค้าขายทางบกนะครับจากมาเก๊าเนี่ยนะฮะ แล้วก็นี่เป็นท่าเรือเขาสมัยก่อนนู้นนะครับสมัยแรกเลย นะครับ ก็ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็ได้จัดแสดงนะครับ ศิลปะวัตถุมากมายนะฮะที่เป็นประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองของมาเก๊านะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็แน่นอนเป็นศิลปะทางโปรตุเกสทางตะวันตกนะครับอันนี้ก็เป็นภาชนะ นะฮะอันนี้ก็กล่องข้าวน้อยนะครับแน่นอนเลยที่ใส่กับข้าวกับปลา นะครับ นี่นะฮะ เนี่ยครับ ระฆังนะฮะระฆังอันนี้ที่ทอผ้าครับเพื่อนๆครับ อันนี้แจกันที่มีความงดงามอันนี้ก็น่าจะเป็นผนังกั้นห้องนะฮะที่มีความสวยงามนี่ปืนใหญ่นะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของมาเก๊าเลยนะฮะเป็นตราของมาเก๊าตราเข้าเมืองเลย นะครับ ตรงนี้ก็เป็น มาเก๊าเองจีนเองก็เป็นพุทธศาสนานิกายมหายานอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะนะครับ สิ่งของเหล่านี้ผมเชื่อว่าน่าจะมาจากโบสถ์นะฮะซากโบสถ์เซนต์ปอลนั่นแหละนะครับน่าจะอยู่ในโบสถ์นะฮะของพี่น้องชาวคริสตศาสนาคริสตจักรนะครับอันนี้เป็น นะฮะเป็นชุดคลุมนะฮะอันนี้น่าจะเป็นจำลองโบสถ์นะฮะโบสถ์ของโบสถ์เซนต์ปอลขนาดใหญ่นะใหญ่มากนะ นะครับอันนี้ก็จะเป็น ชุดนะอันนี้ก็เป็นเครื่องประดับนะครับอันนี้จำลองบ้านเมืองนะคนมาเก๊าเขาอยู่กันยังไงสมัยก่อนเนี่ยเขาอยู่กันยังไงบ้านเขาเป็นแบบไหน นะฮะก็จะจำลองแบบนี้นะครับเพื่อนนะฮะนี่เป็นร้านค้านะครับอันนี้หีบสมบัติที่เก็บสมบัตินะครับ อันนี้ที่ ร้านขายของนะครับจำลองวิถีชีวิตนะฮะคนค้าขายสมัยก่อนเขาค้าขายกันแบบนี้นะกลางค่ำกลางคืนเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้คือจำลอง นะฮะอันนี้อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในบ้านนะเพื่อนๆนะนี่คืออาหารที่เขากิน นะครับอันนี้ก็เป็นโต๊ะ นะโอ้นี่อ่างิ้วงิ้วมหรสพครับโรงงิ้วโรงงิ้วนะครับนี่ข้างหลังเป็นที่แต่งตัวนะฮะโรงงิ้วนะครับอ้าววิของป่าน้ำฮะนี่ นะครับนะอุปกรณ์ในการทำมาหากินนี่น่าจะเป็นจำลองบ้านของเศรษฐีนะผู้มีรายได้ผู้มีอันจะกินนะนี่ครับฐานะดีเลยแหละนะนี่ นะมีปิ่นโตมีที่ใส่อาหารนี่คือจำลองพวกเสื้อผ้าอาภรณ์การแต่งกายของเขา นะเครื่องประดับของเขา นะครับนี่ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพื่อนๆนะนี่คือห้องนอนคู่บ่าวสาวนะครับอ่าอันนี้เกี้ยวเกี้ยวนะเกี้ยวเจ้าสาวนะครับนี่อธิบายเลยเกี้ยวเจ้าสาวนะครับนี่ของใช้ต่างๆนะ ที่มาเก๊ามีวิวัฒนาการในเรื่องผ้าเนี่ย ทำเก๋ไก๋มากนะฮะมีวิวัฒนาการมายาวนานเลยเรื่องผ้านะครับแล้วก็พาเพื่อนๆขึ้นไปด้านบน คือ จุดนะฮะที่ทำพิพิธภัณฑ์ตรงนี้นะฮะเพื่อนๆครับคือมันตั้งอยู่บริเวณเดียวกันกับป้อมปราการปืนใหญ่มองเต นะครับ เป็นภูเขาสูงนะฮะเป็นป้อมปราการที่เอาไว้แบบวางปืนใหญ่ป้องกันตนเองนะครับเดิมเนี่ยก็เป็นฐานทัพของทหารนะฮะแล้วต่อมาก็เป็นที่ทำการของสำนักงานกรมอุตุนิยมวิทยานะครับมาปรับปรุงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ก่อนส่งมอบให้กับจีนนะส่งมอบให้จีนปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับเพื่อจัดแสดงโบราณสถานโบราณวัตถุนะฮะรวมศิลปะวิถีชีวิตประวัติศาสตร์ของมาเก๊านะครับขึ้นมาด้านบนนี้เพื่อนๆก็จะได้มองเห็นนะฮะสามร้อยหกสิบองศาวิวของมาเก๊า นะครับ อันนี้มาเก๊านี่เป็นสองเกาะนะเพื่อนๆอันนี้คือเกาะเก่าเกาะดั้งเดิมนะครับแล้วก็อีกเกาะหนึ่งก็เป็นเกาะที่ถมขึ้นมาใหม่ นะครับก็ถมทะเลจนจะชิดกับจีนอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบ้านเมืองของ มาเก๊าด้านบนนะครับวิวด้านบนสามร้อยหกสิบองศาครับเพื่อนๆ เนี่ยครับความสวยสดงดงามนะครับ ผมก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะมีโอกาสไปเที่ยวมาเก๊าก็ต้องไปเที่ยวตรง พิพิธภัณฑ์มาเก๊าอยู่ติดกับซากประตูโบสถ์เซนต์ปอลเลยครับเพื่อนๆนะครับนี่ตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่วางปืนใหญ่ นะครับเขาก็เอาออกไปบางส่วนบางส่วนก็ยังคงอยู่นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆครับถ้าเรา อยากรู้ประวัติความเป็นมาของแต่ละที่อย่างลึกๆนะครับก็ต้องมาดูพิพิธภัณฑ์นี่แหละ นะครับเขาก็จะแสดงวิถีชีวิตดั้งเดิมนะครับไม่น่าเชื่อว่ามาเก๊าเองก็มีคนพื้นเมืองอยู่นะครับตั้งแต่แบบเหมือน มนุษย์ยุคหินเลยนะฮะก็ มันเหมือนกับที่ต่างๆนั่นแหละเหมือนกับบ้านเรานั่นแหละมีประวัติความเป็นมานะครับหลายพันปีนะครับเราก็อยู่ที่นี่แหละไม่ได้มาจากไหนนะครับเราก็อยู่ที่ พื้นที่ของเรานี่แหละไม่ได้ย้ายมาจากเทือกเขาอันไตอะไรหรอกครับ <laughs> อยู่ที่นี่แหละนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับของ ด้านบนนะฮะให้เพื่อนๆได้ชมด้านบนกันนะครับเอาละฮะเพื่อนๆครับ เทปหน้านะฮะจะเป็นอะไรนะฮะเดี๋ยวค่อยเจอกันขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม